เรื่อง ภิกษุชื่อโกกาลิกะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุชื่อโกกาลิกะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า พระโกกาลิกะเกิดในนรก เพราะด่าพระอัครสาวก สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล โกกาลิกะภิกษุ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคม แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาลามก พระพุทธเจ้าข้า
เมื่อโกกาลิกะภิกษุกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุว่า
โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ เธอจงยังจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะมีศีลเป็นที่รัก
แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม โกกาลิกะภิกษุก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงชักนำข้าพระองค์ให้จงใจเชื่อ ให้เลื่อมใสก็จริง แต่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาลามก
แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุว่า
โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้เลย เธอจงยังจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะมีศีลเป็นที่รัก
ลำดับนั้นแล โกกาลิกะภิกษุ ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป เมื่อโกกาลิกะภิกษุหลีกไปแล้วไม่นานนัก ได้มีต่อมประมาณเมล็ดพันธุ์ผักกาดเกิดขึ้นทั่วกาย ครั้นแล้วเป็นต่อมประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียว เท่าเมล็ดถั่วดำ เท่าเมล็ดพุทรา เท่าผลพุทรา เท่าผลมะขามป้อม เท่าผลมะตูมอ่อน เท่าผลขนุนอ่อน แตกหัวแล้ว หนองและเลือดไหลออก ลำดับนั้น โกกาลิกะภิกษุ มรณภาพเพราะอาพาธนั่นเอง ครั้นโกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้ว ก็ย่อมอุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาตในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ครั้งนั้นแล ท้าวสหัมบดีพรหม เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว มีรัศมีงามยิ่ง ทำพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้ว ครั้นแล้วอุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาตในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
ท้าวสหัมบดีพรหมครั้นกราบทูลดังนี้แล้ว กระทำประทักษิณแล้ว ได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้นพอล่วงลาตรีนั้นไป พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า
ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหม มีรัศมีอันงามยิ่ง ทำวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาท แล้วยืนอยู่ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุ มรณภาพแล้ว อุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาตในพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ท้าวสหัมบดีพรหม ครั้นกล่าวดังนี้แล้ว กระทำประทักษิณแล้ว ได้อันตรธานหายไปในที่นั้นเอง
เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า
ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ประมาณอายุในปทุมนรกนานเพียงใดพระพุทธเจ้าข้า
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูกระภิกษุ ประมาณอายุในปทุมนรกนานนัก การนับประมาณอายุในปทุมนรกนั้นว่าเท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปี ไม่ใช่ทำได้ง่าย
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระองค์สามารถจะทรงกระทำการเปรียบเทียบได้หรือไม่พระพุทธเจ้าข้า
สามารถภิกษุ
ดังนี้แล้วตรัสว่า
ดูกระภิกษุ เปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาหนัก20 หาบของชาวโกศล เมื่อล่วงไปได้100 ปี พันปี แสนปี บุรุษพึงหยิบเมล็ดงาขึ้นจากเกวียนนั้น ออกทิ้งเมล็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่ง ดูกระภิกษุ เกวียนที่บรรทุกงาหนัก20 หาบของชาวโกศลนั้น จะพึงถึงความสิ้นไปโดยลำดับนี้เร็วเสียกว่า แต่อัพพุทธนรกหนึ่ง จะไม่พึงถึงความสิ้นไปได้เลย ดูกระภิกษุ20 อัพพุทธนรกเป็นหนึ่งนิรัพพุทธนรก20 นิรัพพุทธนรกเป็นหนึ่งอัพพนรก20 อัพพนรกเป็นหนึ่งอหหะนรก20 อาหหะนรกเป็นหนึ่งอัตตตะนรก20 อัตตตะนรกเป็นหนึ่งกุมุทนรก20 กุมุทนรก เป็นหนึ่งโสคันธิกะนรก20 โสคันธิกะนรก เป็นหนึ่งอุปลกะนรก20 อุปลกะนรก เป็นหนึ่งปุณฑรีกะนรก20 ปุณฑรีกะนรก เป็นหนึ่งปทุมนรก อย่างนี้ ก็โกลิกะภิกษุอุบัติในปทุมนรกเพราะจิตคิดอาฆาตในสารีบุตรและโมคคัลลานะ
พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า
ก็วาจาหยาบเช่นกับขวานเกิดในปากของบุรุษแล้วเป็นเหตุ ตัดรอนตนเอง ของบุรุษผู้เป็นพาล ผู้กล่าวคำทุพาสิต ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรนินทา หรือนินทาคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้น ย่อมก่อโทษเพราะปาก ย่อมไม่ได้ความสุขเพราะโทษนั้น การแพ้ด้วยทรัพย์เพราะเล่นการพนันเป็นโทษเพียงเล็กน้อย โทษของผู้ที่ยังใจให้ประทุษร้ายในท่านผู้ปฏิบัติดีนี้แหละเป็นโทษมากกว่า บุคคลตั้งวาจาและใจอันลามกไว้แล้ว เป็นผู้ติเตียนพระอริยเจ้า ย่อมเข้าถึงนรกตลอดกาล ประมาณด้วยการนับปี 100,000 นิรัพพุทธะและ40 อัพพุทธะ ผู้กล่าวคำเท็จย่อมเข้าถึงนรก อันหนึ่ง ผู้ทำกรรมอันลามกแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำ ก็ย่อมเข้าถึงนรกอย่างเดียวกัน แม้คนทั้งสองนั้นเป็นมนุษย์มีกรรมอันเลวทราม ละไปแล้ว ย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกเบื้องหน้า ผู้ใดประทุษร้ายต่อคนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้เป็นบุรุษหมดจด ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวน บาปย่อมกลับมาถึงผู้เป็นพาลนั้นเอง เหมือนธุลีละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น ผู้ที่ประกอบเนืองเนืองในคุณ คือความโลภ ไม่มีศรัทธา กระด้าง ไม่รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความตระหนี่ ประกอบเนืองเนืองในคำส่อเสียด ย่อมบริภาษผู้อื่นด้วยวาจา แน่ คนผู้มีปากเป็นลม กล่าวคำอันไม่จริง ผู้ไม่ประเสริฐ ผู้กำจัดความเจริญ ผู้ลามก ผู้กระทำความชั่ว ผู้เป็นบุรุษในที่สุดมีโทษ เป็นอวชาติ ท่านอย่าได้พูดมากในที่นี้ อย่าเป็นสัตว์นรก ท่านย่อมเกลี่ยธุลี คือกิเลส ลงในตน เพื่อกรรมมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล ท่านผู้ทำกรรมหยาบ ยังติเตียนสัตบุรุษ ท่านประพฤติทุจริตเป็นอันมากแล้ว ย่อมไปสู่มหานรกสิ้นกาลนาน กรรมของใครของใคร ย่อมฉิบหายไปไม่ได้เลย บุคคลมาได้รับกรรมนั้นแหลเป็นเจ้าของแห่งกรรมนั้น เพราะคนเขลา ผู้ทำกรรมหยาบ ย่อมเห็นความทุกข์ในตนในปรโลก ผู้ทำกรรมหยาบย่อมเข้าถึงสถานที่อันนายนิรยาบาล นำขอเหล็กมา ย่อมเข้าถึงเหลาเหล็กอันคมกริบ และย่อมเข้าถึงก้อนเหล็กแดงโชติช่วง เป็นอาหารอันสมควรแก่กรรม ที่ตนทำไว้อย่างนั้น สัตว์นรกทั้งหลายจะพูดก็พูดไม่ได้ จะวิ่งหนีก็ไม่ได้ ไม่ได้ที่ต้านทานเลย นายนิรยาบาล ลากขึ้นภูเขาถ่านเพลิง สัตว์นรกนั้น นอนอยู่บนถ่านเพลิงอันลาดไว้ ย่อมเข้าไปสู่กองไฟอันลุกโพลง พวกนายนิรยาบาลเอาข่ายเหล็กพัน ตีด้วยค้อนเหล็กในที่นั้น สัตว์นรกทั้งหลายย่อมไปสู่โรรุวนรกที่มืดทึบ ความมืดทึบนั้นแผ่ไปเหมือนกลุ่มหมอกฉะนั้น ก็ทีนั้น สัตว์นรกทั้งหลาย ย่อมเข้าไปสู่หม้อเหล็กอันไฟลุกโพลงลอยฟ่องอยู่ ไม่อยู่ในหม้อเหล็กนั้นอันไฟลุกโพลงสิ้นกาลนาน ก็ผู้ทำกรรมหยาบจะไปสู่ทิศใดทิศใด ก็หมกไหม้อยู่ในหม้อเหล็กอันเปื้อนด้วยหนองและเลือดในทิศนั้นทิศนั้น ลำบากอยู่ในหม้อเหล็กนั้น ผู้ทำกรรมหยาบ หมกไหม้อยู่ในน้ำอันเป็นที่อยู่ของหมู่หนอนในหม้อเหล็กนั้นๆแม้ฝั่งเพื่อจะไปก็ไม่มีเลย เพราะกระทะครอบอยู่โดยรอบมิดชิดในทิศทั้งปวง และยังมีป่าไม้มีใบเป็นดาบคม สัตว์นรกทั้งหลาย ย่อมเข้าไปสู่ป่าไม้ ถูกดาบใบไม้ตัดหัวขาด พวกนายนิรยาบาลเอาเบ็ดเกี่ยวลิ้นออกแล้วย่อมเบียดเบียนด้วยการดึงออกมาออกมา ก็ลำดับนั้น สัตว์นรกทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงแม่น้ำด่างอันเป็นลม ย่อมเข้าถึงคมมีดโกนอันคมกริบ สัตว์นรกทั้งหลายผู้กระทำบาป เป็นผู้เขลา ย่อมตกลงไปบนคมมีดโกนนั้น เพราะได้กระทำบาปไว้ ก็สุนัขดำ สุนัขด่าง และสุนัขจิ้งจอก ย่อมรุมกัดกินสัตว์นรกทั้งหลาย ผู้ร้องไห้อยู่ที่นั้น ฝูงกาดำ แร้ง นกตะกลุ่ม และกาไม่ดำ ย่อมรุมกันจิกกิน คนผู้ทำกรรมหยาบ ย่อมเห็นความเป็นไปในนรกนี้ยากหนอ เพราะฉะนั้น นรชนพึงเป็นผู้ทำกิจที่ควรทำในชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ และไม่พึงประมาท เกวียนบรรทุกงา ผู้รู้ทั้งหลายนับแล้วนำเข้าไปเปรียบในปทุมนรก เป็น 51,200 โกฏ นรกเป็นทุกข์ เรากล่าวแล้วในพระสูตรนี้เพียงใด สัตว์ทั้งหลายผู้ทำกรรมหยาบพึงอยู่ในนรกแม้นั้น ตลอดกาลนานเพียงนั้น เพราะฉะนั้น บุคคลพึงกำหนดรักษาวาจา ใจให้เป็นปกติ ในผู้สะอาดมีศีลเป็นที่รัก และมีคุณดีงามทั้งหลาย
ก็เมื่อพระโกกาลิกะเกิดในปทุมนรก ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า
โอ ภิกษุชื่อโกกาลิกะถึงความพินาศแล้วเพราะอาศัยปากของตน ก็เมื่อเธอด่าพระอัครสาวกทั้งสองอยู่นั่นแล แผ่นดินได้ให้ช่องแล้ว
พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่า
ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยคาถาอะไร ในการบัดนี้
เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าด้วยคาถาชื่อนี้ จึงตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชื่อโกกาลิกะ ฉิบหาย เพราะอาศัยปากของตนในบัดนี้ เท่านั้นหามิได้ แม้ในการก่อน โกกาลิกะก็ฉิบหายแล้ว เพราะอาศัยปากของตนเหมือนกัน
ภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่จะสดับเนื้อความนั้นทูลอ้อนวอนแล้ว พระศาสดาเพื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น ได้ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า กัจฉปชาดก ว่าด้วยตายเพราะปาก ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติในตระกูลอำมาตย์ ครั้นเจริญวัยได้เป็นผู้สอนอรรถและธรรมของพระองค์ แต่พระราชาพระองค์ช่างพูด เมื่อพระองค์ตรัสอยู่ คนอื่นไม่มีโอกาสพูดได้เลย พระโพธิสัตว์ประสงค์จะปรามความพูดมากของพระองค์ จึงคิดตรองหาอุบายสักอย่างหนึ่ง ก็ในการนั้น มีเต่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่สระแห่งหนึ่งในหิมวันตะประเทศ มีลูกหงส์สองตัว หากินจนสนิทสนมกับเต่า ลูกหงส์สองตัวนั้น ครั้นสนิทสนมแน่นแฟ้น วันหนึ่งจึงพูดกับเต่าว่า
เต่าสหายรัก ที่อยู่ในถ้ำทองที่ภูเขาจิตรกูฏในป่าหิมพานต์ของพวกเรา เป็นสถานที่น่ารื่นรมย์ ท่านจะไปกับเราไหม
เต่าถามว่า
เราจะไปได้อย่างไรเล่า
เราจะพาท่านไป หากท่านรักษาปากไว้ได้ ท่านจะต้องไม่พูดอะไรกับใครๆเลย
ได้ พวกท่านพาเราไปเถิด
ลูกหงส์ทั้งสองจึงให้เต่าคาบไม้อันหนึ่ง ตนเองคาบปลายไม้ทั้งสองข้าง บินไปในอากาศ พวกเด็กชาวบ้านเห็นหงส์นำเต่าไปดังนั้น จึงตะโกนขึ้นว่า
หงส์สองตัว นำเต่าไปด้วยท่อนไม้
เต่าอยากจะพูดว่า ถึงสหายของเราจะพาเราไป เจ้าเด็กถ่อย มันกงการอะไรของเจ้าเล่า จึงปล่อยท่อนไม้จากที่คาบไว้ ในเวลาที่ถึงเบื้องบนพระราชนิเวศในนครพาราณสี เพราะหงส์พาไปเร็วมาก จึงตกจากอากาศ แตกเป็นสองเสี่ยง ได้เกิดเอะอะอึงคนึงกันว่า เต่าตกจากอากาศแตกสองเสี่ยง พระราชาทรงพาพระโพธิสัตว์ไป มีหมู่อำมาตย์แวดล้อม เสด็จไปถึงที่นั้น ทอดพระเนตรเห็นเต่า จึงตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่า
ดูกระท่านบัณฑิต ทำอย่างไรมันจึงได้ตกลงมา
พระโพธิสัตว์คิดว่า
เราคอยมานานแล้ว ใครจะถวายโอวาทพระราชา เที่ยวตรองหาอุบายอยู่ เต่าตัวนี้คงจะคุ้นเคยกับหงส์เหล่านั้น พวกหงส์จึงให้คาบไม้ไปด้วยหวังว่า จะนำไปป่าหิมพานต์ จึงบินไปในอากาศ ครั้นแล้ว เต่าตัวนี้ได้ยินคำของใครๆ อยากจะพูดตอบบ้าง เพราะตนไม่รักษาปาก จึงปล่อยท่อนไม้เสีย ตกจากอากาศถึงแก่ความตาย
จึงกราบทูลว่า
ข้าแต่มหาราช ธรรมดาคนปากกล้าพูดไม่รู้จบ ย่อมได้รับทุกข์เห็นปานนี้แหละ พระเจ้าข้า
แล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า
เต่าพออ้าปากจะพูด ได้ฆ่าตนเองแล้วหนอ เมื่อตนคาบท่อนไม้ไว้ดีแล้ว ก็ฆ่าตนเสียด้วยวาจาของตนเอง ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐในหมู่นรชน บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เห็นเหตุอันนี้แล้ว ควรเปล่งแต่วาจาที่ดี ไม่ควรเปล่งวาจานั้นให้ล่วงเวลาไป ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรเต่า พูดถึงความพินาศเพราะพูดมาก
พระราชาทรงทราบว่า พระโพธิสัตว์กล่าวหมายถึงพระองค์ จึงตรัสว่า
ท่านพูดหมายถึงเราใช่ไหม ท่านบัณฑิต
พระโพธิสัตว์กราบทูลให้ชัดเจนว่า
ข้าแต่มหาราช ไม่ว่าจะเป็นพระองค์หรือใครๆอื่น เมื่อพูดเกินประมาณ ย่อมถึงความพินาศอย่างนี้
พระราชาตั้งแต่นั้นมาก็ทรงงดเว้น ตรัสแต่น้อย พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า
เต่าในครั้งนั้นได้เป็นโกกาลิกะในครั้งนี้ ลูกหงส์สองตัวได้เป็นพระมหาเถระสองรูป พระราชาได้เป็นอานนท์ ส่วนอำมาตย์บัณฑิตได้เป็นเราตถาคตนี้แล
จบ กัจฉปชาดก พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว ตรัสว่า
ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุพึงเป็นผู้สำรวมปาก ประพฤติสม่ำเสมอ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบ
ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า
ภิกษุใดสำรวมปากมีปกติกล่าวด้วยปัญญา ไม่ฟุ้งซ่าน แสดงอรรถและธรรม ภาษิตของภิกษุนั้น ย่อมไพเราะ
ในกาลจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง ภิกษุชื่อโกกาลิกะ จบ